สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เหมือนดั่งเช่นเคยจะมีความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่มีต่อผลงานของนักกีฬาไทยของเรามาเก็บตกก็ได้ฟังกัน โดยที่ในวันนี้จะเป็นคอมเมนต์ของแฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่นหลังจากที่นักเตะไทยของเราอย่างสุภโชคสารชาติได้ลงเล่นเป็นตัวจริงอีกครั้งให้กับทีมซัปโปโรในเกมเจลีกนัดที่ ยี่สิบ ในการออกไปเยือนทีมแดนใต้อย่าง Avispa Fukuoka ซึ่งในเกมนี้เจ้าเช็คของเราก็สามารถทำผลงานได้โอเคเลยสามารถทำประตูให้ทีมออกนำเจ้าบ้านไปก่อนในช่วงครึ่งเวลาแรกแต่ว่าน่าเสียดายที่เกมรับของซัปโปโรมาพลาดท่าในช่วงครึ่งหลังกันอีกครั้งเสียสองประตูรวดพลิกกลับมาเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ไปอย่างน่าเสียดายโดยที่จุดเปลี่ยนในเกมนี้ก็คือลูกจุดโทษที่พลาดไปจนเสาของคาเนโกะที่ทำให้ซัปโปโรพลาดโอกาสขึ้นนำเป็นสองต่อศูนย์ในนาทีที่หกสิบสามของเกมแต่อย่างไรก็ตามแม้ทางฝั่งของซัปโปโรจะต้องพบกับความผิดหวังในเกมนี้แต่แฟนๆชาวญี่ปุ่นเขาก็ได้มีการชื่นชมผลงานของแข้งไทยของเราในแมตช์นี้กันไว้อยู่พอสมควรหลังจากที่สุภโชคสามารถทำประตูให้กับทีมต้นสังกัดได้สองนัดติดต่อกันเข้าไว้แล้ว โดยที่พวกเขาได้มีคอมเมนต์หลังเกมนัดนี้กันไว้อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังบางความคิดเห็นจากพวกเขากันดูครับ โดยแฟนบอลคนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์แสดงความรู้สึกถึงผลงานของสุภโชคในเกมนัดล่าสุดนี้ว่า สุภโชคคือชื่อที่ทำให้คุณต้องการที่จะพูดมันออกมาดังๆเช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มากล่าวถึงเขาเอาไว้ว่า สุภโชคนั้นดีมากเลยเขาเล่นได้ดีที่สุดตั้งแต่มาที่ญี่ปุ่น ฉันรู้สึกไปถึงยุครุ่งเรืองของชนาธิป ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงการทำประตูได้อีกครั้งของเจ้าเช็คว่า มันเยี่ยมเลยที่ได้เห็นสุภโชคยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องหลังจากที่ชนาธิปกลับไปที่ประเทศไทย ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวชื่นชมถึงประตูขึ้นนำของซัปโปโรในเกมนี้ด้วยว่าการประสานงานของโทยะและเช็คมันเยี่ยมยอดที่สุด ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมถึงจังหวะเข้าทำที่นำไปสู่การได้ประตูนี้ด้วยว่าสปีดในการไปรับบอลสองของสุภโชคนั้นรวดเร็วเลยในการวิ่งขึ้นหน้าไปในบล็อก มันยอดเยี่ยมมาก ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมด้วยการชื่นชมแข้งไทยของเราต่อไปด้วยว่า สุภโชค คุณมีเซนส์ของการทำประตูที่ดีเลย ส่วนแฟนซัปโปโรคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์แบบกวนๆเกี่ยวกับสุภโชคถึงแฟนบอลทีมเดียวกันว่า ไหนมีใครที่วิพากษ์วิจารณ์เช็คกันอีกไหม ที่ก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยว่าการขับเคลื่อนของโทยะนั้นดีมาก และใครกันที่บอกว่าไม่สามารถใช้งานเช็คได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองถึงผลงานที่ดีขึ้นจนทำประตูได้ต่อเนื่องในช่วงนี้ของสุภโชคว่า นี่มันอาจจะเป็นเพราะเรื่องของสภาพอากาศที่มันเหมาะสมสำหรับสุภโชค เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มองถึงเกมการแข่งขันที่อากาศเริ่มจะอบอุ่นขึ้นแล้วก็มีฝนตกในช่วงนี้ด้วยว่า ในแง่ของสภาพอากาศเนี่ยมันรู้สึกว่า perfect สำหรับสุภโชคเลย ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มองถึงผลงานของสุภโชคว่า เช็คในปัจจุบันเนี่ยดูเหมือนกับชนะในช่วง peak เลย ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยว่า จิตวิญญาณของชนาธิปมันได้ถูกครอบงำโดยสุภโชค ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มีมองเพิ่มเติมในเชิงเปรียบเทียบระหว่างเช็คกับชนาธิปไปอีกด้วยว่า สุภโชคนั้นคือเวอร์ชั่นอัปเดตของชนาธิป ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองทั้งในแง่บวกและก็ในแง่ลบต่อผลงานการเล่นของแข้งไทยของเราในแมตช์นี้ว่า การยืนตำแหน่งและก็การสัมผัสบอลที่ดีของสุภโชคนั้น มันเตือนให้ฉันได้นึกถึงชนาธิปแต่ว่าการผ่านบอลระยะกลางของเขามันยังเป็นปัญหา ที่มันก็คล้ายคลึงกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มองด้วยว่า สุภโชคจะสามารถเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างดีเลย เมื่อความแม่นยำในการผ่านบอลสั้นของเขามันสามารถพัฒนาขึ้น ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงเขาต่อไปว่า เราคาดหวังที่จะได้เห็นเช็คพัฒนาต่อไปเพื่อก้าวข้ามผ่านชนะ ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ในเชิงตัดพ้อถึงผลลัพธ์ในเกมแมตช์นี้ว่าคอนซาโดเล่เนี่ยพลิกกลับมาพ่ายแพ้ไม่สามารถเอาชนะได้อีกครั้งแม้ว่าเรามีเกมที่ดี แต่อย่างไรก็ตามมันก็ค่อนข้างดีเลยที่เราเก็บเกี่ยวได้ว่าสุภโชคนั้นกลายเป็นขุมกำลังหลักในการต่อสู้ได้แล้ว ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาบ่นด้วยความรู้สึกเสียดายต่อการทำประตูได้อีกครั้งในเกมนี้ของสุภโชค แต่ว่าทีมไม่สามารถคว้าชัยชนะเอาไว้ได้ว่า ฉันเสียใจที่สุภโชคไม่สามารถเป็นฮีโร่ได้ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็มีมุมมองเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อไปอีกด้วยว่า ความพ่ายแพ้ในครั้งนี้มันถือว่าหนักมากเลยในแง่ของการคาดการณ์ผลบอลในฤดูกาลนี้ แต่อย่างไรก็ตาม สุภโชคนั้นสามารถทำได้ สาม แอสซิสต์จากการลงเล่น เจ็ด แมตช์จากช่วงกลางฤดูกาลเมื่อซีซั่นก่อน และเขาก็สามารถยิงได้ถึง สาม ประตูจาก สิบเอ็ด เกมลีกในฤดูกาลนี้ทั้งที่เป็นตัวสำรองถึง เก้า เกม มันจึงต้องมีความผิดหวังกันอยู่บ้างกับโอกาสของเขาที่มันมีจำกัด แต่จุดยืนภายในทีมของเขานับจากนี้มันจะต้องมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอน ที่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมถึงโอกาสในการได้ลงเล่นของสุภโชคในอนาคตว่า ถึงแม้โอกาชิวะจะกลับมา ผมก็ยังคงต้องการให้เช็คและอาซาโนะได้ลงเล่นเป็นสองชาโดส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงการที่โค้ชมิชานั้นส่งคิมกุนฮีลงสนามมาแทนสุภโชคในช่วงท้ายเกมว่า ทำไมคุณถึงไม่ใช้สุภโชคและคิมกุนฮีเล่นด้วยกันล่ะ สุภโชคนั้นเป็นผู้เล่นที่มีเซนส์ในการทำประตูที่สุดแล้วในตอนนี้ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาที่เป็นแฟนบอลของทีมคู่แข่งอย่าง Avispa Fukuoka ก็ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมนักเตะไทยของเราด้วยว่า สุภโชคนั้นเป็นผู้เล่นที่ดีเลยนะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้เล่นของทีมคู่แข่งขัน ทีมอวิสป้านั้นก็เพิ่งเป็นพันธมิตรกับสโมสรจากประเทศไทยเมื่อไม่นานมานี้ และไม่ว่าเป็นชนะหรือสุภโชค มันก็มีความน่าตื่นเต้นในการได้ดูผู้เล่นแบบนี้ลงเล่น ดังนั้นผมจึงคาดหวังถึงความเป็นไปได้ที่จะได้เห็นมันอยู่ที่นี่ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะสื่อว่าอยากเห็นนักเตะไทยในแบบชนาธิปหรือว่าสุภโชคที่ย้ายมาจากทีมพันธมิตรอย่างท่าเรือ เอฟ ซี ซึ่งแฟนอวิสป้าคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถึงเจ้าเช็คไว้ด้วยเช่นกันว่า สุภโชคนั้นเป็นผู้เล่นที่ดี เมื่อไหร่นะที่ท่าเรือ เอฟ ซี จะล่องมาที่ฮากาตะ ซึ่งฮากาตะที่เขากล่าวถึงเนี่ยก็คือเมืองหลักของทางฟุกุโอกะเขานั่นเองครับ ในขณะที่ความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นคนต่อมาที่เป็นอีกหนึ่งแฟนบอลของทีม Avispa Fukuoka และเป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ ก็ได้มากล่าวในเชิงเรียกร้องถึงแข้งไทยของเราไว้สั้นๆด้วยว่า คุณให้สุภโชคกับฉันเถอะ ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่นถึงผลงานของนักเตะไทยของเราอย่างเช็คสุภโชคสารชาติที่ผมได้เก็บรวบรวมมาเป็นควันหลงหลังเกมที่ผมได้นำมาฝากกันในคลิปนี้ โดยในเกมแมตช์ต่อไปคอนซาโดเลซัปโปโรจะกลับไปเล่นในบ้านเพื่อลงเล่นเกมเอ็มเพอเรอร์คัพรอบที่สามในวันพุธนี้ก่อนที่ในวันเสาร์ที่สิบห้ากรกฎาคมจะได้เปิดบ้านในเกมเจลีกพบกับทีมนิงาตะในช่วง สิบเอ็ดโมงเช้ายังไงก็รอติดตามเชียร์นักเตะไทยของเราให้สามารถสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมได้อย่างต่อเนื่องกันต่อไปครับ ซึ่งช่วงนี้กำลังสำคัญของซัปโปโรอย่างโอกาชิวะก็กำลังจะกลับมาได้แล้วด้วย ก็ต้องมาลุ้นกันด้วยว่าโค้ชมิชาเนี่ยจะยังคงไว้ใจให้เจ้าเช็คลงเล่นเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงต่อไปหรือไม่ แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองคงจะต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความบกพร่องณตรงจุดใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ